Everybody, URBOYTJ, everything.
Yeah.
Yeah.
It's your boy. That's right. ชอบชวนให้เป็นเพื่อนเธอไปดูหนัง ชอบชวนไปทำอะไรกันทั้งวัน แต่บางทีเธอก็หายไปซะงั้น ตามแค่เธอไม่ทัน แต่ฉันก็พร้อมจะรับมือ บางวันเธอเรียกฉันพี่ได้เลยน้อง จะอะไรไม่เคยเข้าใจก็มาฟ้องนะ บางวันเธอไม่สนใจเธอไม่มอง ตามใจเธอละกัน ฉันไม่เคยเรียกร้องใดๆ ก็เป็นวิกิพีเดียตอนที่เธอเกิดอยากรู้อะไร เป็น Google Map ตอนที่เธออยากจะไปที่ไหนตอนไหน แปลงร่างเป็น Grab Bike ต้องการอะไรอีกไหม อยากให้เป็นมากกว่านั้น งั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วเปล่า เป็นให้เธอได้นะ ก็ฉันเป็นได้ทุกอย่าง คนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่พัก คนที่จะรักให้เธอนำมารัก เป็นคนที่รักเธอ บอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่าง Yeah. It's your boy right here, you know what it is. Let's go. ฉันไม่ได้มีอะไรที่เหนือกว่าธรรมชาติ มา superpower มันไม่มีอะไรแค่เสกกระดาษ ที่เสกให้เธออยากได้อะไรก็ได้ในทุกๆอย่าง 'Cause the money is my power ถึงจะมีแค่ไม่กี่บาท แต่ว่าฉันก็มีเป็นไม่ขาด ไม่ทำให้เธอต้องเหงา ถ้าอยากได้มากกว่านี้ก็เพียงแค่เข้ามาเอา เป็นให้เธอทุกอย่างนะ และเป็นในทุกๆวันนะ อยู่ที่เธอจะเป็นในสิ่งที่ฉันต้องการได้หรือเปล่า ก็เป็นวิกิพีเดียตอนที่เธอเกิดอยากรู้อะไร เป็น Google Map ตอนที่เธออยากจะไปที่ไหนตอนไหน แปลงร่างเป็น Grab Bike ต้องการอะไรอีกไหม อยากให้เป็นมากกว่านั้น ยังต้องเป็นแฟน
หมดกังวลเรื่องกลิ่นอับชื้นใหม่ Dove My
เป็นให้เธอได้นะ ก็ฉันเป็นได้ทุกอย่าง คนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่พัก คนที่จะรักให้เธอนำมารัก เป็นคนที่รักเธอ บอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่าง ก็เป็นทุกอย่างแล้ว เป็นได้ทุกอย่างแล้ว ถ้าให้เป็นมากกว่านี้ก็คงต้องเป็นแฟนกันแล้ว อยากให้เป็นมากกว่านั้น งั้นต้องเป็นแฟนกันแล้วเปล่า โอเคไหม เป็นให้เธอได้นะ ฉันเป็นได้ทุกอย่าง คนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่พัก คนที่จะรักให้เธอนำมารัก เป็นคนที่รักเธอ บอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่าง เธอเป็นวิกิพีเดียตอนที่เธอ
Hello, ครับ hello, ครับ
คนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่พัก เป็นคนที่รักเธอ บอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่าง
วิถีทางดำเนินของบ้านเมืองและประชาชนโดยทั่วไป มีความเปลี่ยนแปลงมาตลอด เนื่องจากความวิปริตผันแปรของวิถีแห่งเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และอื่นๆ ของโลก ยากยิ่งที่เราจะหลีกเลี่ยงให้พ้นได้ จึงต้องระมัดระวังประคับประคองตัวเรามากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องการเป็นอยู่โดยประหยัด เพื่อที่จะอยู่ให้รอดและก้าวหน้าต่อไปได้โดยสวัสดี พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร